เจริญพร วันนี้เรามาศึกษากันเรื่องการให้อภัย พูดถึงเรื่องการให้อภัยเรารู้สึกว่าเป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวเรามากเลยนะ แต่ละวันเราจะเจอเรื่องที่ไม่ถูกใจหงุดหงิดขัดใจสารพัดอย่าง บางเรื่องเกิดวันนั้นก็จบวันนั้น บางเรื่องก็เกิดกันข้ามวัน บางทีข้ามสัปดาห์ บางเรื่องข้ามเดือน หรือบางทีข้ามปีหลายๆปี แทบจะไม่ลืมตลอดชีวิตก็มี ซึ่ง ให้โทษกับเราเนี่ย มากทีเดียว ถามว่าทำยังไงเราจะให้อภัยได้ มีประเด็นสำคัญอยู่2ประเด็นคือ 1. ให้เราเห็นโทษของการไม่ให้อภัยก่อน ตระหนักให้ชัด อันที่สองคือ ต้องเห็นสาเหตุว่าแล้วทำไมนะ เราเองถึงไม่ค่อยจะยอมให้อภัยมันเป็นเพราะอะไรกัน พอเข้าใจสาเหตุของมันเนี่ย ทั้งสองอย่างนี้ชัดเจนปั๊บ การให้อภัยก็จะไม่ใช่เรื่องที่ยากเกินไปอีกต่อไป ก่อนจะลงรายละเอียดทั้งสองอย่างเนี่ยเราลองมาดู ตัวอย่างเรื่องจริงที่เกิดขึ้นสักสองเรื่อง เรื่องแรกเป็นเรื่อง ทั้งในครั้งพุทธกาลแล้วก็มีสาเหตุเกี่ยวโยงมาก่อนหน้านั้นเนี่ยข้ามกลับกันหลายๆกลับทีเดียว เราคงคุ้นกับชื่อของพระเทวทัตใช่ไหมเอ่ย ว่าโอ้โหเป็นผู้ที่ร้ายกาจมากเลยเนี่ยถึงขนาดจะแอนตี้พระพุทธเจ้านะจะก่อการกบฏกับพระพุทธเจ้าทีเดียวเนี่ยเราจะทราบเป็นอย่างนั้น แต่เรามาดูซิว่าแล้วต้นสายปลายเหตุมายังไง เทวทัตถึงได้ก่อเรื่องราวร้ายแรงขนาดนั้นเนี่ย คือเริ่มต้นนะ ที่เทวทัตเนี่ยผูกโกรธ ผูกเวรพุทธเจ้าเนี่ย ชาตินั้นเทวทัตเกิดเป็นพ่อค้าเล่แล้วก็รับซื้อของเก่าไปเอาของติดตัวไปนี่นะเจอใครมีอะไรมาแลกก็มาแลกกันเนี่ยก็ดูของเก่ามีราคาก็ซื้อมาแล้วก็เอาข้าวของแลกกันไปเป็นอย่างนั้น คราวนี้ผ่านบ้านของ ยายหลานสองคนซึ่งเป็นผู้ดีเก่าและตกอับ กำลังขาดแคลนอย่างหนัก ยายหลานก็เลยเอาถาดเก่าๆมาขอแลกของ เทวทัตในชาตินั้นพ่อค้าเล่พอรับถาดมาปั๊บเนี่ยรู้ทันทีว่าถาดนี้คือถาดทองคำ เพราะว่าทองคำจะหนักมากนะ หนักกว่าน้ำเนี่ย19เท่า คือถ้าเกิดน้ำ ขนาด 1,000 ซีซีขนาด1ลิตรเนี่ยหนักประมาณ1กิโลนะ หากเป็นทองคำปริมาตรเท่ากันเนี่ยหนัก19กิโลกว่า ทองนี่หนักมากทีเดียวหนักกว่าเหล็กเยอะหลายเท่าตัว ถาดเหล็กกับถาดทองน้ำหนักมันผิดกันเยอะพอรับปั๊บเนี่ยรู้ทันทีว่าถาดทอง แอบเอาเข็มกรีดดูปั๊บเห็นเนื้อทองแวววับขึ้นมาเลย แต่ว่ามันถูกอย่างอื่นเคลือบอยู่ทำให้ไม่รู้ว่าเป็นทองเท่านั้นเอง แทนที่จะดีใจแล้วก็ให้ราคาที่สมควรแก่เหตุกับสองยายหลานเนี่ยเปล่า ความโลภเกิดขึ้นพ่อค้าเล่เทวทัตคิดในใจสองคนเนี่ยรู้ไม่ทันเป็นคนไม่มีความรู้เรื่องของเดี๋ยวจะต้องหลอกเอากำไรเยอะๆเลยแกล้งพูดว่าเฮ้ยถาดเก่าๆไม่มีค่าไม่เอาหรอกไม่เอาไม่เอาเอาคืนไปเอาคืนไป แล้วก็ไม่รับแลกของก็คืนไป แล้วก็เดินเลยไปกะว่าอีกสักพักจะเดินกลับมา แล้วค่อยยอมรับแลกจะได้กดให้แลกของได้น้อยๆปรากฏว่าเทวทัตคล้อยหลังไปพักเดียว พระบรมโพธิสัตว์ของเราเองคือพระพุทธเจ้าเราเองขณะสร้างบารมีอยู่ชาตินึงก็เกิดเป็นพ่อค้าเล่เหมือนกัน ก็ผ่านมาพอดีสองอย่างก็มาขอแลกของอีก พ่อค้าโพธิสัตว์พอรับมาปั๊บรู้เป็นถาดทองปุ๊บเป็นไงเอ่ย บอกนี่คือถาดทองคำมีค่ามาก เอาของที่มีอยู่เนี่ยทั้งหมดที่เราติดตัวมาแลกยังไม่สมควรกับค่าถาดได้เลย สองยายหลานฟังแล้วดีใจมากบอกขอแค่นั้นแหละ พ่อค้าเล่โพธิสัตว์ก็เลยเอาของทั้งหมดที่มีอยู่ยกให้ยายหลานหมดเลยแล้วเอาถาดทองนี้กลับไปแค่นี้ก็กำไรเหลือเฟือแล้ว แล้วก็เดินทางกลับ นี่พอสักพักพ่อค้าเล่เทวทัตเดินทางกลับมาย้อนกลับมาหาสองยายหลานอ้าวบอกอ้าวตกลงยอมแลกให้ก็ได้นิดหน่อยนะ สองยายหลานยิ้มบอกว่าอ๋อขออภัยนะ ถาดนั้นได้แลกไปเรียบร้อยแล้ว เทวทัตตกใจบอกแลกให้ใครก็บอกก็มีพ่อค้าเล่อีกคนนึงไงมาแลกไปแล้ว แทนที่จะนึกละอายว่าตัวเองพลาดจะไปหลอกคนอื่นเขาเปล่ากับโกรธพ่อค้าเล่โพธิสัตว์นะ ร้องตะโกนวิ่งไล่ตามไปบอกเอาของฉันคืนมาของฉันคืนมา นึกว่าควรจะเป็นลาภตัวเองทำไมถึงมาตัดหน้าไปได้ไม่มองความผิดตัวเองกลับไปผูกโกรธในพ่อค้าเร่โพธิสัตว์ วิ่งไปถึงชายฝั่งแม่น้ำปุ๊บเนี่ยตามไม่ทันแต่ความแค้นพุ่งขึ้นมา จนถึงขนาดที่ว่าขาดใจตายทีเดียว แล้วก่อนจะขาดใจตายก็ผูกโกรธว่าจะขอตามจองเวรไปทุกชาติเลย เราดูสิจับประเด็นผิดพอผูกโกรธพระโพธิสัตว์เข้าไปไงเอ่ย แต่ละชาติละชาติพ่อค้าเร่โพธิสัตว์ เกิดมาก็เป็นอยู่ใน ฐานะต่างๆบางทีเกิดเป็นพระราชาบ้างเทวทัตก็จะเกิดพระราชาอีกเมืองหนึ่งแล้วก็เป็นพระราชาเจ้าเล่ห์แล้วก็มาก่อเรื่องก่อราวผูกเวรพระโพธิสัตว์เยอะแยะ บางทีเกิดเป็นพญาเนื้อพระโพธิสัตว์ก็จะเป็นพญาเนื้อฝูงหนึ่งเทวทัตก็จะเป็นพญาเนื้ออีกฝูงหนึ่ง แล้วก็หาเรื่องหาราวก่อกวนกันตลอดมา จนกระทั่งชาติสุดท้ายพระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมพระพุทธเจ้าแล้ว เทวทัตก็ยังมาเกิดเป็นเจ้าชายเทวทัต จริงๆแล้วเป็น พี่ชายของพระนางพิมพาซึ่งก็คือ พระชายาของเจ้าชายสิทธัตถะนั่นเองเนี่ยนะ ก็เป็นพระญาติใกล้ชิดพระพุทธเจ้านะพระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมแล้วก็ออกบวชนี่ก็ออกบวชด้วย หลังจากตรัสรู้ธรรมปีหนึ่งเนี่ย แต่ว่าสุดท้ายก็ก่อเรื่องต้องการจะยึดอำนาจการปกครองสงฆ์จากพระพุทธเจ้าถึงขนาดนั้นเนี่ย ก็เลยต้องตกอเวจีมหานรกก่อเรื่องก่อราวมากมาย แต่ตรงเรื่องนี้นะมีเรื่องบางมุมที่บางทีเราเองมองข้ามไป เราจะไปมองว่าเทวทัตคือคนที่ร้ายกาจมาก แต่เราเคยคิดไหมว่าถ้าเทวทัตมีมุมร้ายกาจอย่างเดียวนะ ทำไมก็ไม่ตกนรกแล้วก็พลัดไม่เจอพระพุทธเจ้าอีกเลย ทำไมพระพุทธเจ้ามาเกิดเป็นพญาเนื้อเทวทัตก็เกิดเป็นพญาเนื้ออีกฝูงหนึ่งนะเป็นจ่าฝูงเหมือนกันเรียกว่าศักดิ์ศรีเกือบจะพอๆกับพระโพธิสัตว์ของเราเลยนะ แต่ว่า ด้วยอารมณ์ที่อิจฉาพระโพธิสัตว์ของเราเองก็มักจะก่อเรื่องอะไรไม่ดีไม่ดี แล้วก็ <coughs> ต้องตกอบาย จริงๆมันน่าจะตกอบายแล้วพลัดไม่เจอเลยนะแต่เดี๋ยวก็กลับมาอีกแม้แต่ชาติสุดท้ายก็ยังมาเป็นเจ้าชายได้ แล้วตอนจะถูกธรณีสูบพระพุทธเจ้ายังพยากรณ์ว่าเทวทัตเนี่ยนะ เมื่อพ้นกรรมจากมหานรกแล้วเนี่ย ในอนาคต อ่ะจริงๆมันควรจะไปอเวจีมหานรกแต่เพราะว่าสำนึกผิด ก็จะลงตื้นหน่อย แล้วก็ในอนาคตเนี่ย ก็จะ ตรัสรู้ธรรมเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง คือบุญที่เทวทัตสร้างมาเนี่ยมากเพียงพอที่พระพุทธเจ้าจะให้พุทธพยากรณ์ได้ว่าต่อไปต้องเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าแน่ๆนะ ต้องถือว่าเทวทัตยังสร้างบุญมามากกว่าคนทั่วไปจำนวนมากนะ ถามว่าคนทั่วไปมีสักกี่คนที่จะได้รับพุทธพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าว่าอนาคตต้องเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าแน่ๆเห็นจะเห็นว่าจริงๆเทวทัตเป็นคนที่สร้างบุญมาไม่น้อยเลยนะ แต่จุดพลาดมีอย่างเดียวคือผูกโกรธในพระบรมโพธิสัตว์ผู้ที่มีคุณมากเท่านั้นเอง ถ้าไม่พลาดตรงนี้ตรงเดียวนะป่านนี้เทวทัตนี่ไปโลดแล้ว พอไม่รู้จักการให้อภัยไปผูกโกรธในผู้ที่มีพระคุณสูงอย่างพระบรมโพธิสัตว์เท่านั้นเองเนี่ยสร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงให้กับเทวทัต เนี่ยลงพอเห็นได้ว่า โทษของการไม่อภัยเนี่ยขนาดไหน ผลที่เกิดมันไม่ได้แค่ชาติเดียวนะถ้าเราเองผูกโกรธข้ามชาติแล้วก็ผลเสียก็จะเกิดขึ้นกับเราเองข้ามภพข้ามชาติเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นอย่าไปผูกโกรธใครเลยให้อภัยเขาเถอะยิ่งผูกโกรธเขา ผลร้ายยิ่งจะ